ขอกราบสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง <coughs> พี่น้องปังไปสุขุสุขคนครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel หลักอะประสบโชคพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเดี๋ยวพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เอ่อ ก็คือเขาก็เขียนย้ำอยู่แล้วว่าเป็นแนวทาง คือแนวทางนี่คือเขานำเสนอให้ เอฟ ซี นี่เลือกเอาค่ะ บ่แม่นว่าเจ้าจะต้องหยิบ เจ้าต้องฟันไปตามที่เขาเห็น บ่แม่นค่ะ ก็คือสนำเสนอว่า เอฟ ซี เนี่ยจะชอบบ่ ถ้าชอบก็เจ้าก็หยิบไปใช้ค่ะ เอ่อ บ่แม่นว่าเขาจะ อ่า มอมเมาค่ะท่านผู้ชม
เออ
อ่า จะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามให้แอดนำแรกค่ะท่านผู้ชม ทางช่องเจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะ
เป็นคนเป็น กำลังใจให้ซึ่งกันและกันพี่น้อง
แมนก็คือเอ่อแอดปล่อยฟรีทุกทุกทุกอย่างค่ะฟรีทุกอย่างเอ่อฟรีทุกอย่างเขาไปคิดค้นสมองเขาคิดค้นเนี่ยแอดก็มักเป็นคนที่ เฮ็ดอยู่แล้วค่ะเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
อ่าเขาคิดค้นขึ้นมาเขาก็ไปนำเสนอเอ่อกำลังใจของเขาก็คือกดไลค์เขาค่ะ
ร้องให้แต่เศร้าว่าเป็นอย่างไรพี่น้อง เจ๊เอี้ยงปฏิฝ้าไปงานกฐิน
ค่ะ เพราะว่าบ้านเขาเป็นกฐินนะเขาก็ต้องไปไปซอยเพิ่นสองวันค่ะ ก็คือเอ่อมื้อเนี่ยมื้อวันมื้อวัน
วันที่สิบ
วัน วันที่สิบแล้วก็วันที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นมื้อทอดค่ะ
สิบเอ็ดเป็นมือทอด
อ่าเขาก็จะลงให้ตาเศร้าได้นิดนึงอ่าลงให้ตาเศร้าได้นิดนึงก็เลื่อนเบิ่งสำหรับท่านใดที่บ่เห็นเนาะ
อืม อืม
อันเลื่อนเบิ่งสำหรับท่านใดที่บ่เห็น อันนี้จะเป็นข้ามโขงค่ะ จะเป็นข้ามโขงข้ามโขงสายเด่นอ่าก็คืองวดที่ผ่านมาเข้าบ่ละงวดที่ผ่านมาสิ่งไหนที่มันเข้าแอดก็บอกว่าเข้า
อ่า
สูตรใดที่บ่เข้าแอดก็จะบอกว่ามันหลุด
อืม
อืมจะจะบ่เฮ็ดตัวเลขว่าอ่าพอดีอ่าหวยออกปั๊บ ค่อยถูกบ่เฮ็ดค่ะท่านผู้ชมแบบนั้นบ่เฮ็ด
อืม
มันเป็นหยังบ่ได้ยอดหรอกค่ะ แต่ว่าที่เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นน่ะเพิ่นได้ยอดดีเด้อค่ะ
แต่ว่าเฮาบ่ได้
เอ่อ
เฮาบ่หมาน
แอดบ่ชอบให้คนมาด่า
เฮาบ่หมานคือเบิ่น
<laughs> บ่เข้ากัน แม่น <laughs> บ่ชอบใครมาด่าสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ เข้าที่ตัวเด่นค่ะ
อ่า
เอ่อคือเด่นไปที่สามมันบ่ออกตัวเก่าน่ะค่ะ เอ่อถ้ามันบ่ออกตัวเก่ามันก็สิถูกอยู่ได้แอดคิดว่าเพราะว่าตัวเก่าแอดเอาออก
อืม
<laughs> ที่จริงมันจะเป็นสามเก้าแอดเอาสามเจ็ดใส่
ว่ามัน ว่ามันเป็นสามเก้า
เออเพราะว่ามันเป็นสามเก้ามันออกมาแล้วน่ะนะ แอดบ่คิดว่ามันจะมาลอยหลังแบบนี้ <laughs> เอ่อสำหรับสายตารางก็เข้าไปทั้งบนทั้งล่าง
ตารางสามตัวอีกแล้วพี่น้อง
ทั้งสามตัวทั้งสองทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่างเลย
เออทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
แมน
พี่น้อง เอฟ ซีตารางนี่บ่ธรรมดาเด้อเข้ามานี่
เออ เอ่อตารางนี่เดินมาหลายงวดแล้วค่ะ เดินมาประมาณสองอาทิตย์แล้วว่ะ
เออ
ได้สองอาทิตย์ได้สองอาทิตย์ก็จะเป็น
หาหกงวดแล้วเด้พี่น้อง
หกหกงวดเนาะ
แม่น
อ่าสองอาทิตย์ก็จะเป็นหกงวดค่ะ
เดือนหน้ามากเขาเทละสี่ตัวก็มีสามตัวก็มีอยู่พอปานนี้แหละ
ค่ะ ก็ก็อยู่ที่เป็นช่วงของสูตรที่เพิ่น ที่เพิ่นหมุนมาถึงสูตรเฮามั้งเนาะเออก็บ่ได้บ่ได้ว่าค่ะบ่ได้ย่องสูตรเจ้าของ
อืม
อ่าสำหรับเด่นบนค่ะ
อ่า
เด่นบนข้ามโขงนะคะ
วันที่สิบ คือวันนี้แหละครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน
อ่าวันที่สิบวันศุกร์ที่สิบค่ะ เด่นไปที่
หกกับแปด
หกกับแปด
ขีดเส้นที่แปดนะพี่น้องเด้อ
อ่า เน้นไปที่แปดค่ะ
เน้นไปที่แปดอันนี้เป็นบนกับล่าง
บนกันล่าง
อันนี้เป็นล่างกันบนพี่น้อง เอฟ ซี ก็อยู่ที่หนึ่งกับศูนย์ขีดเส้นเน้นไปที่หนึ่ง
ค่ะ เน้นไปที่หนึ่ง
ครับพี่น้องเอฟ ซี
แต่ว่าท่านใดที่ว่าอ่ะ ของข่อยคือเอ่อมันเด่นไปที่ศูนย์
อืม
อ่าเด่นไปศูนย์หยิบไปได้ค่ะ เพราะว่าในสูตรน่ะสูตรที่แอดขึ้นให้น่ะก็คือท่านใดที่ที่เฮ็ดสูตรบ่เป็น
อืม
เบิ่งสูตรบ่เป็น
อืม
ก็รอจับคู่ค่ะเขาก็ไปเบิ่งช่วงจับคู่อ่าเพราะว่า อ่าที่เพิ่นจะเอาไปเนี่ยก็คือท่านใดท่านที่เพิ่นมีสูตรอ่าคนที่เพิ่นมีสูตรเพิ่นจะมาเอาค่ะ
เอาง่ายๆว่าค่อยมีสูตรเพื่อเอาไปจับเอา
แม่นเพิ่นจะมาเอาไปจับคู่ของเพิ่นค่ะ
เด่นชนเด่นวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ที่แปดหนึ่งหกหนึ่งแปดศูนย์หกศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ระวังกอดข้อ
กันที่เอ่อระวังที่หกแปดแล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะ
แม่นครับระวังกอดข้อไผ่กอดข้อนำลอมไม่อ่ะ
อ่า หนึ่งศูนย์นี่ประมาณโดนละเนี่ยเนาะหนึ่งศูนย์เนี่ยประมาณโดนละ
มามาโดนแหละ อันนี้เป็นเด่นชนเด่น
ค่ะ ถ้าเป็นเด่นชนเด่นเพราะว่าบ่มาสองงวดละ แอดคิดว่ามันจะกอดคอกันมาค่ะ
อืมมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ตารางวันที่สิบเด้อพี่น้องเด้อ ตารางวันที่สิบ หกเจ็ดแปด สองสามสี่ตัวเน้นตัวเสียเขาเสียเอาไปจับไปอยู่ที่หกกับแปด ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับจัดปิดหกบนแปดบนไม่ใช่นะพี่น้อง
อ่า แมน
เอฟ ซี ไปพิจารณาเอา
อ่า เอาวนไปจังไหนละแอด
หรือวนไปก็สิเป็นแปดสามแปดสี่แปดสอง แปดหก แปดเจ็ดนั่นตัวถ้าเป็นหกบนก็สิวนไปก็สิเป็นหกเจ็ดหกสามหกสี่หกสองหกแปดนั่นตัว
ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าบางคนก็จะบ่เข้าใจว่าวนไปใส่อ่า ที่เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นมาใหม่เนาะ
แมน
อ่าผู้เพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นก็จะบ่ฮู้จักค่ะ
แล้วคนเพิ่นอยากเอาไปจับก่อน
อ่า อ่าดูสูตรก่อน อ่า สูตรนี้จะเห็นบ่แอด
เห็น
อ่า ซูมนิดนึงนะอ่ะ
อ่า
สูตรเทียบชนค่ะ สูตรเทียบชนจะมีสองสูตร สูตรที่ยี่สิบแล้วก็สูตรที่ยี่สิบสอง
อ่า
สูตรที่ยี่สิบได้ตัวไหนแอด
สูตรที่ยี่สิบได้หกกับแปด สูตรที่ยี่สิบสองได้สามกับสี่
สูตร ค่ะ ถ้ากอดคอกันมาแล้วค่ะ ถ้ากอดคอกันมาจะเป็นตัวใดแอด
เป็นหกแปดสามสี่พี่น้อง
อ่า
กอดข้อกันลำลำสูตรไผ่สูตรมั่นคือว่า พี่หามักน้ำเอาเนาะพี่น้อง เอฟซี
ค่ะ ถ้าไม่มาถ้าว่ากอดคอกันมา มันก็จะเป็นที่สายเด่น ฐานกอดคอกันมาจะเป็นที่แปดสามแปดสี่หกสามหกสี่กันที่หกแปดแล้วก็สามสี่ค่ะ
อืม อืม
อ่าถ้าถ้ามันมาคู่กันได้ค่ะ ถ้าไม่มาคู่กันเราก็จะมาสายเด่นตามระเบียบของเราค่ะ
เด่นไปเด่นของเราเลยจี
อ่า วันนี้สูตรคำนวณค่ะ สูตรคำนวณจะมีสามสูตร ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ไปได้ทั้งสามที่นั่ง
เดี๋ยวซูมให้เบิ่งพี่น้อง
งวดที่ผ่านมานี่ก็คือหลุด หลุดหมอตั้งหูหลุดงวดเดียวเด้อค่ะ
มันเดินยากมากเลยเนาะ
เออเป็นเต็มหน้ากระดาษแล้วนะคะแล้วผีจะเกียนี่มีมีเมื่อวานนี่แหละ
สูตรคำนวณ
ที่
สูตรคำนวณ
อ่าสูตรที่หนึ่ง
สูตรที่หนึ่งได้หกกับแปดสูตรที่สองได้หนึ่งกับศูนย์สูตรที่สามได้สามกับสี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นสูตรคำนวณ
ค่ะ อันนี้เป็นสูตรคำนวณไปได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็สามที่นั่งค่ะ
อ่า
อ่า สูตรที่หนึ่งนี่ได้หกกับแปดมันมาแอด
แมน
เด่นไปที่แปด
เออ
สูตรที่สองได้หนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมแอด
แมน
อ่า เด่นไปที่หนึ่ง
อ่า
สูตรที่สามเด่นไปที่สามกับสี่
อ่า
เด่นไปที่สี่ค่ะ ก็คือสี่หนึ่งแปดค่ะ
อืม อ่า
หรือว่าหนึ่งแปดสี่ค่ะท่านผู้ชม
จับใส่สามตัว
แมนถ้าเป็นสามที่นั่งก็จะไปที่หนึ่งแปดสี่
พี่น้องเอฟ ซี อืม
อันนี้ก็ใช้ดุลพินิจนะคะท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจแต่ละบุคคล
อืม
อ่า มาดูจับคู่
จับคู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่า จับคู่เอ่อบนกันล่าง อ่า บนกันล่าง
จับคู่บนกันล่างวันนี้ครับพี่น้องอยู่ที่หกหนึ่งหกสี่หกเก้า แปดสองแปดสี่แปดหก ตัวเน้นตัววงอยู่ที่หกสี่แปดสองและแปดหกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นบนกันล่าง
ค่ะ อันนี้สายบนกันล่างค่ะ
ตำลาว เย็นนี้ครับพี่น้องเด้อ
อ่าก็ขอให้มัน ขอให้โชคให้มันทุกผู้ทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าแอดท่านอื่นหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นนี่มาตรงกับของเฮาหลายดังขึ้นมาก็บ่ต้องจิ้มค่ะ
คือศูนย์หันเลยจี
แม่นก็บ่ต้องจิ้มเลยค่ะ ก็คือมองสูตรเฉยๆบ่ต้องจิ้มเลยเพราะว่าเป็นอย่างมันจะบ่มาเลยค่ะ
ว่าหันว่าศูนย์หมู่บ้านบอกว่าเนี่ยว่าศูนย์
ศูนย์นี่ศูนย์หมดทุกอาจารย์เลยเพราะว่าก็บ่ได้ตีมันเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรเฮาก็ทำมาได้อย่างนั้น
เออ
มันก็มาลงตัวเดียวกัน ถ้าลงตัวเดียวกันก็คือตุ้ยเลยค่ะ <laughs> บอกตรงๆ
อ่ะ ล่างกันบนพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ที่อยู่ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์ ตัวเน้นตัววงอยู่ที่หนึ่งห้าและห้าศูนย์อันนี้เป็นล่างกันบนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ระวังที่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
อ่ะ
อ่า เดี๋ยวแอดลืม อ่า ลืมขึ้นพ่ออ่า โอ้โมเมนเนาะโมเมนหนึ่งหกอ่า
มันมี แม่น
ที่หนึ่งหกมันจะอยู่พี่
หนึ่งหกสี่
นี่หกมันจะอยู่ทางนี้ค่ะ อ่า แอดลืมเนาะ ขอโทษ ขอโทษอะไร อ่า เก้าสี่ อันนี้ เก้าหนึ่ง อ่า นี่ค่ะ
สำหรับชุดบน
สำหรับชุดบนแปดหกอ่ะเป็นเก้าแปดค่ะ
ครับ ครับมาเป็นน้ำแน่สำหรับผู้ใด
อ่า
ติดหกหกก็เก่ามันหนีกันบลอดดีเลย
ค่ะ
นี่อันนี้เป็นชุดบน
ค่ะ ชุดบน
บนกันล่างพี่น้องเอฟ
อันนี้
ซี
อันกลับนี่ก้านกลับนี่หัวนี่ก็อยู่ที่ดุลพินิจนะคะท่านผู้ชม
อืม
ท่านใดที่บ่ชอบกลับกับว่าเป็นยั่งเก่าแต่ตัวตรงกับว่าเป็นยั่งเพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ดวงของเรา
อืม
อ่าแม่นเฮากลับไปเบิดแล้วมันก็บ่ถือก็มี อ่าเนาะ
อืม อ่ะ
อ่า ชุดชุดล่างได้หรือยัง ล่างได้เลยเนาะ
ได้ละ
อ่า แคปหน้าจอนะคะ
อ่ะล่างกันบนพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ค่ะ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์ตัวเน้นตัววงอยู่ที่หนึ่งห้าและห้าศูนย์อันนี้เป็น
ค่ะ
ล่างกันบนพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี ครับ
อ่า ขอให้มันมาเฮงๆปังๆค่ะท่านผู้ชม
อาโชคามานะเจเนาะ
อ่าอ่าโชคกับหมานอยู่แล้วเรื่อยๆค่ะ <laughs> หมานเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าถ้าจะให้ดัง
อืม
แต่แอดจะบอกได้ถ้ามันดังค่ะ
เออ
ไม่ต้องจิ้มค่ะ ไม่ต้องจิ้มเขามองเฉยๆ มองให้มันผ่านไปงวดหน้าเอาใหม่แบบนี้ค่ะ
เบิ่งไปซื้อ อ๋อ
เนาะ
อย่าลืมฝากกดไลค์
แม่นค่ะ
ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานโรงเรียนด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
กำลังใจซึ่งกันและกัน
แม่นให้ให้กำลังใจผู้เฮ็ดสูตรค่ะ เอ่อแอดแอดผ่านไปนี่ถ้าเห็นอาจารย์ท่านใดเพิ่นเฮ็ดสูตรเพิ่นเอามาโชว์มาให้ก็ให้ฟรีนี่แอดกดให้เราได้ค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
แต่ว่าอาจารย์ท่านใดที่ว่าให้เข้ากลุ่มให้แอดจะบ่ไปกดให้เลย
อืม
ก็คือเพิ่นมีมีแนวเปลี่ยนแลกเปลี่ยนของเพิ่น
อืม
อืมคือแอดให้ฟรีก็คือเปลี่ยนก็แค่กดไลค์แบบบ่ได้เสียตังค์ค่ะ
อ่ะ
อ่า
ส่งมาด้วยครับพี่น้อง เอฟซี
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ผมกับเจ๊เอี้ยงลาไปก่อนพี่น้องสมควรแก่เวลาสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ